สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเอาวันนี้มีของดีราคาถูกๆมานำเสนอกันอีก เช่นเคยกับ Ford Ranger Open Cab ขับเปิดได้ปี สี่สิบเจ็ด คันนี้เป็นรุ่นหน้าตึก รถเครื่องดี แอร์เย็นเลี่ยมชุดโอนพร้อม นะฮะ รถถือว่าจัดอยู่ในเกรดสด นี่ ผิวพรรณบางสังกะสีทั้งลำ น็อตไม่เคยขยับ หน้าเดิมหลังเดิม เอาไปคือใช้งานอย่างเดียว Open Cab แคปเปิดได้ แก้มไม่เคยขยับนะ ชัดเจน กระจกไฟฟ้า สีสันก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ราคาถูกๆ แม็กไลเนอร์พร้อม หน้าเดิมหลังเดิม แต่ดังนะครับ แอร์ แอร์หนาวเลยนะฮะคันนี้เปลี่ยนคอมแอร์เบิกใหม่ ให้เรียบร้อยกระจกไฟฟ้า นะฮะ นี่ เดิมสนิท น็อตแก้วไม่เคยขยับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ อ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน ไม่ ไม่น้อยด้วยนะฮะ ไม่สองแสนสาม จัดว่าอยู่ในเกรดสด ห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยๆใสๆอ่ะ เดิมทุกจุด นะ เอส อาร์ ผมทุกเม็ด น็อตแก้มไม่เคยขยับ ฝากระโปรงไม่เคยขยับ อ่ะ นะฮะชัดเจน ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ระบบเบรก เอ บี เอส เบรกไม่เคยแกะ เครื่องสะอาดถือว่าเจ้าของรถท่านรักษารถได้ดีมากๆเลยนะฮะเครื่องไม่อายไม่ควันไม่ดัน ระบบน้ำหายห่วงนะฮะ รถตรวจอุบลให้เรียบร้อยแล้ว ภาษีหกหก นะ ปีสี่เจ็ด เยี่ยมชุดโอนพร้อมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน Ford Ranger Open Cab คันนี้การันตีว่าตอบโจทย์เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้